หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง แผนการแห่งความรักของพระเจ้า เรื่องพระสัญญาของพระเจ้า สัปดาห์ที่ห้า วิชาคริสตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก จัดทำโดยคุณครูพัฒนันจิตอำไพ ครั้งนี้เราก็มาเรียนกันต่อนะครับ ในเรื่องของพระสัญญาของพระเจ้า ผลของการกระทำบาปและก็พระสัญญานะครับ พระเจ้านะครับ จึงตรัสกับงูว่า เพราะเจ้าทำเช่นนี้ เจ้าจึงถูกสาปแช่ง ในบรรดาสัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่าทั้งปวง เจ้าจะต้องใช้ท้องเลื้อยไปตามพื้นดิน และกินฝุ่นดินเป็นอาหารทุกวันตลอดชีวิตของเจ้า เราจะทำให้เจ้าและหญิงเป็นศัตรูกัน ให้ลูกหลานของเจ้าและลูกหลานของนางเป็นศัตรูด้วย เขาจะเหยียบหัวของเจ้า และเจ้าจะกัดเท้าของเขา พระเจ้าตรัสกับหญิงว่า เราจะเพิ่มความทุกข์ทรมานในการคลอดบุตรของท่าน ท่านจะคลอดบุตรด้วยความเจ็บปวด ท่านจะใฝ่หาสามี แต่เขาจะเป็นนายเหนือท่าน พระเจ้าตรัสกับมนุษย์ หรืออาดัม ชายนั้นว่า เพราะเจ้าได้ฟังเสียงภรรยา และกินผลจากต้นไม้ที่เราห้ามมิให้กิน แผ่นดินจะถูกสาปแช่งเพราะเจ้า เจ้าจะต้องหากินจากแผ่นดินด้วยความทุกข์ยากตลอดวันตลอดชีวิต แผ่นดินจะผลิตต้นหนามและกอหนาม และเจ้าจะกินพืชที่งอกในทุ่งนา เจ้าจะมีอาหารกินก็ด้วยหยาดเหงื่อบนใบหน้า จนกว่าเจ้าจะกลับเป็นดินอีก เพราะเจ้าถูกปั้นมาจากดิน เจ้าเป็นฝุ่นดิน และจะกลับไปเป็นฝุ่นดินอีก พระเจ้าทรงขับไล่เขาออกจากสวนเอเดน ให้ออกไปเพาะปลูกในที่ดินซึ่งเขาถูกปั้นมา พระเจ้าทรงขับไล่มนุษย์ และตั้งบรรดา เครูฟ หรือเทวดากลุ่มหนึ่ง ในหมู่เทวดาทั้งหมดของพระเจ้า ผู้ถือดาบเพลิง ซึ่งส่องแสงแปรปราบไว้ทางตะวันออกของสวนเอเดน เพื่อเฝ้าทางไปสู่ต้นไม้แห่งชีวิต หรือต้นไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่วนั่นเอง และนี่ก็เป็นสื่อการสอนในช่วงแรกนะครับ ในเรื่องของผลของการกระทำบาป และพระสัญญาของพระเจ้า เดี๋ยวกลับมาพบกับสื่อการสอนในช่วงต่อไปของการสรุปบทเรียน แล้วก็การมอบหมายงานกันนะครับเรามาสรุปนะครับในเรื่องของพระสัญญาของพระเจ้ากันนะครับ ผลของการทำบาปที่มนุษย์คู่แรกไม่เชื่อฟังพระเจ้าจึงต้องรับโทษดังนี้นะครับ งูก็หมายถึงปีศาจนะครับ ผู้ที่มาผจญนะครับ ถูกลงโทษนะครับ จากพระเจ้านะครับ ให้ต้องใช้ท้องเลื้อยไปตามพื้นดินและกินฝุ่นเป็นอาหารตลอดชีวิตนะครับ จาก เอ่อ ที่เราได้เรียนกันไปเนี่ย งูนะครับ เป็นสัตว์ที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นเนี่ย เดิมเนี่ย งูอาจจะมี เอ่อ แขนขาเหมือนมนุษย์นะครับ แล้วก็พูดภาษาเดียวกันได้ฟังรู้เรื่อง แต่ในที่นี้งูก็ถูกลงโทษจากพระเจ้านะครับ ให้เป็นอย่างที่เราเห็นว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับ สอง หญิงก็คือเอวานะครับ หรืออีฟนะครับ ก็มีความหมายนะครับ แปลว่านางเป็นมารดาของผู้มีชีวิตทั้งหลาย แทนที่หญิงนะครับ จะเป็นผู้ชาย มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกับชาย อันนี้ตามความเชื่อทางศาสนานะครับ แต่โดยธรรมชาติแล้วนะครับ นางก็กลับเป็นผู้ที่ถูกล่อลวงจากปีศาจหรืองู ก็เลยต้องรับโทษจากพระเจ้าคือ มีความทุกข์ทรมานในการคลอดบุตร ต้องคอยเอาใจสามีคอยรับใช้นะครับและปกป้องดูแลสามีนะครับดูแลครอบครัวนะครับ ซึ่งตั้งแต่ในอดีตจนในยุคปัจจุบันเนี่ย ลักษณะของผู้หญิงที่เป็นภรรยาเป็นแม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็มีความทุกข์ทรมานในการคลอดบุตรอย่างที่คุณครูพูดไปต้องคอยดูแลสามีนะครับ นะส่วนข้อสามมนุษย์นะครับก็คือเราทุกคน นะครับ ซึ่งในที่นี้เขาก็พูดถึงอาดัมก่อนเลยว่าคนแรกเนี่ยเป็นชายชื่ออาดัมนะครับก็ต้องรับโทษนะครับเพราะฟังสิ่งที่ภรรยานะครับของเขาตอนนั้นก็คืออีฟนะครับ บอกนะครับในเรื่องของการให้กินผลไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่วที่พระเจ้าทรงสั่งห้ามและเขาก็เชื่อก็เหมือนนะครับในในในการใช้ชีวิตปกตินะครับนะสามีภรรยาแฟนกันนะครับก็จะเชื่อกันโดยเฉพาะส่วนใหญ่ผู้ชายนะครับก็รักนะครับ แฟนของตนนะครับหรือภรรยาก็ไม่ต้องอะไรเลยครับดูจากในครอบครัวของเรานะครับส่วนใหญ่ พ่อจะเชื่อฟังแม่ใช่ไหมครับนะ จากนั้นนะครับ เขาก็บอกว่า ผู้ชายนะครับก็เลยต้องมีหน้าที่ในการที่ต้องทำงานด้วยความยากลำบากและต้องต่อสู้กับสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยอันนี้ก็อยู่ในเนื้อหาเลยนะครับว่า สมัยก่อนในยุคที่ อาดัมนะครับและเอวาเขาถูกขับไล่จากพระเจ้าออกมาจากสวนเอเดนเขาก็ต้องออกมา ปลูกผักนะครับหาสัตว์นะครับเพื่อเอามาเป็นอาหารจากเดิมที่อยู่ในสวนสวรรค์เนี่ยเขาก็ไม่รู้จักการที่จะต้องล่าสัตว์หรือกินเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยได้ให้อาดัมและเอวาเนี่ยกินผลไม้แล้วเขาก็จะอิ่มแนวแนวว่ามังสวิรัตินะครับนะซึ่งในสมัยนั้นมนุษย์ คนกับสัตว์นะครับยังเป็นเพื่อนกันนะครับพูดคุยกันได้ยังไม่มีการกินกันฆ่ากันนะครับ ส่วนข้อสี่นะครับเขาก็บอกว่าแผ่นดินจะถูกสาปแช่งเพราะการกระทำบาปที่เกิดจากอาดัมและเอวานะครับที่สร้างความสับสนนะครับให้กับระเบียบที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ระเบียบของพระเจ้าในที่นี้ก็คือเอ่อสิ่งที่พระองค์ได้ทรงบอกอาดัมและเอวานะครับในข้อกำหนดของพระองค์ว่าเจ้าทั้งสองกินผลไม้ต่างๆในสวนของข้าได้นะครับสวนเอเดนแต่ขอไว้อย่างหนึ่งก็คือไม่กินผลไม้ที่อยู่กลางสวนซึ่งในพระคัมภีร์หรือสิ่งที่ครูสอนเนี่ยก็ให้ชื่อเป็นภาษาไทยแบบนี้ว่าเป็นผลไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่วนะครับนะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เป็น กฎกติกามารยาทที่พระเจ้าทรงตั้งว่า ห้ามอย่ากินนะครับนะ จากนั้นนะครับข้อที่ห้านะครับ การลงโทษนะครับที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดก็คือการสูญเสียความใกล้ชิดกับพระเจ้า การลงโทษเหล่านี้นะครับยังเสียนะเอ่อยังสืบทอดทางสายโลหิตนะครับ จนมาถึงลูกหลานด้วยนะครับ ก็คือว่าเดิมเนี่ยพระเจ้านะครับก็ยังเอ่อมาพบกับอาดัมเอวายังมาพูดมาคุยนี่คือตามสิ่งที่ครูได้สอนไปในสื่อการเรียนรู้ที่ผ่านๆมานะครับนะแต่หลังจากที่อาดัมและเอวาเนี่ยเขาถูกขับไล่จากพระเจ้าออกมาจากสวนเอเดนแล้วก็เหมือนกับว่าการที่เขาจะได้พบเจอพระเจ้าเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้เลยนะครับนะพระเจ้าก็เป็นผู้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ อยู่เหนือธรรมชาติของมนุษย์ที่จะสามารถพบเห็นพระองค์ได้ด้วยตาเปล่าถ้าพระองค์ไม่ต้องการที่จะแสดง ตัวตนให้กับบุคคลนั้นๆได้พบเจอหรือได้เห็นนะครับ ดังนั้นสุดท้ายเลยนะครับ ในเรื่องของพระสัญญาของพระเจ้าเนี่ยนะครับก็คือ พระสัญญานะครับของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็ทรงเมตตาสงสารมนุษย์ แล้วก็ทรงให้อภัยในความผิดบาปนะครับพระองค์ต้องการช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นจากการเป็นทาสของบาปแล้วก็กลับมามีชีวิตใกล้ชิดกับพระองค์เหมือนเดิม จึงทรงประทานพระสัญญา ด้วยสัญญาที่ว่าจะส่งพระผู้ไถ่นะครับที่เกิดจากสตรีนางหนึ่งมาช่วยให้รอด นะครับพระผู้ไถ่นั่นก็คือองค์พระเยซูเจ้าที่ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์กับพระนางมารีตามที่นักเรียนได้เรียนกันไปนะครับตั้งแต่ในชั้นป ห้า หรือว่าในอยู่ในชั้นป สี่ ที่ผ่านมาที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการประสูติการบังเกิดของพระเยซูเจ้าในช่วงเทศกาลพระคริสตสมภพที่เราเอ่อจะรู้จักคุ้นเคยกันก็คือเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองนะครับ สำหรับการเรียนในวันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเนื้อหากันไปแล้วเดี๋ยวพบกับการมอบหมายงานของครูในช่วงสุดท้ายกันนะครับนักเรียน กลับมาพบกับครูนะครับในช่วงของการมอบหมายงานกันนะครับให้นักเรียนนะครับทำใบงานที่ห้านะครับในเรื่องของพระสัญญาของพระเจ้าจากในหนังสือคริสตศาสตร์หน้าที่สิบสามนะครับมาดูคำชี้แจงกันเขาก็บอกว่าให้นักเรียนนะครับไต่ตรองถึงคุณค่าแห่งพระสัญญาของพระเจ้าแล้วก็บันทึกความคิดนะครับที่นักเรียนได้ไต่ตรองลงในใบงานที่นักเรียนได้เห็นอยู่นี้นะครับ ในหัวข้อที่หนึ่งก็คือความรักอันไม่มีขอบเขตของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ แม้มนุษย์ทำบาปพระองค์ก็ทรงเมตตาทรงภาคเพียรรอคอยการกลับใจของมนุษย์เสมอนะครับ สอง ความซื่อสัตย์ที่พระองค์ทรงรักษาพระสัญญาที่พระองค์ทรงประทานให้ด้วยการส่งพระบุตรมาเป็นมนุษย์ ดังนั้นนะครับ นักเรียนมีความคิดนะครับ เกี่ยวกับหัวข้อทั้งสองนี้อย่างไรว่าถูกต้องไหมจริงไหมนะครับ พระเจ้านะครับได้ทรงทำตามพระสัญญาอย่างไรนะครับ จากเนื้อเรื่องที่นักเรียนได้เรียนไป นักเรียนก็ใช้การคิดวิเคราะห์นะครับ แล้วก็นำมาเขียนลงในเอ่อหนังสือนะครับ แล้วก็ช่วยถ่ายรูปนะครับ ส่งในอัลบั้มนะครับ ที่ครูจะสร้างไว้นะครับ ในการเรียนครั้งนี้นะครับสำหรับการเรียนในวันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ กลับมาพบกับคุณครูได้ใหม่ในการเรียนวิชาคริสตศาสตร์นะครับ ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ เด็กๆที่น่ารักทุกคน